อันนี้ก็จะเป็นคลิป แยกศึกดวลชิงแชมป์อีกทีนะครับ พอดีเมื่อกี้มันบอกว่าถึงขนาดไฟสูงสุดแล้ว พื้นที่เต็มแล้วครับ ก็นี่ก็จะเป็น อีกคลิปแยกหนึ่งนะครับ ก็รอไปพร้อมกันนะครับ รอเช็คดูกัน ก็นะครับก็ อีกสิบวิสุดท้ายนะครับ ดูกันว่าใครจะได้แชมป์ ไปในครั้งนี้ น่าจะตึงกันดูจริงๆมาครับก็มาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับ เริ่ม ทัศมากิของทางฝั่งอารายูเปิดก่อนไปฟูโยไคเลื่อนหินน้ำลายฟ้า
不愉快消えて。
แบม ไปห้าล้านหนึ่งทัศมากิของฝั่งเทพทัศมากิกรอบแดงไป แบม เจ็ดล้านหนึ่งเจ็ดล้านแทงท็อปทางฝั่งอาบิวไถใส่หน้าเจนอสเก้าแสนเจนอสของฝั่งทางฝั่งเทพทำไม่ได้ติดเมฆทอแล้วก็ระเบิดปืนจากโกนไปทีหนึ่งแปดแสนอาร์มิกทางฝั่ง อาร์มิกไปแล้วนะครับ แบม อาร์มิกทางฝั่งอาบายู ไปเลือดหินน้ำลายฟ้า แบม หกแสนแปดไม่ทางฝั่งเทพทัศมากิไป
不愉快消えて。
แบมหนึ่งล้านเจ็ดแสนแล้วก็แทงท็อปของทางฝั่งอาบิวไปไถหน้าทัศมากิไปหกแสน ไประเบิดเป็นจีน้อยของทางฝั่งเทพทัศมากิแบม ไม่มี damage เพราะติดโล่แทงท็อปนะครับแล้วก็ทุปตาชายของเทพทัศมากิหายลงไปแล้วแล้วก็เทพทัศมากิแล้วก็อาร์ยู สับสนหมด
不愉快
ไป
消えて。
อืมตึงกันจริงๆเลยนะเนี่ย ไป ต่อยธรรมดา อันนี้ไปฟูยุไค
消えて。
แบมห้าแสน ฟูยุไคไป เวลาอันติแล้วก็จะฮิวเลือดกลับคืนมาส่วนหนึ่งนะครับทัศมากินะครับเห็นไหมครับฮิวเลือดนิดนึง ไปแล้วก็ปิดฉากไปที่เรียบร้อย ก็นี่ก็เป็นทางฝั่งปีศาจนะครับ S S นะครับ ยุงกรอบแรงนะครับ กับเด็กซอย ไปก็ซื้อทางฝั่ง S S ไป รู้สำหรับสามล้านสองแสนยุงทางฝั่ง S S เด็กซอยนะครับ แล้วยุงทางฝั่ง S มา อาวุธสามดาวนะครับหกล้าน สอง โรลอสยัดหน้าไปสองล้านสองเจโรมาคิวบิกพังได้แม่มหกแสนแปดหมื่นบิกแมนก็ลุกขึ้นมา ปิ้วของลูกไฟครับ ไอ้ด้วงต่อยไป ไปเจนัทยิงลูกสมุนไป ใช้กกไปสืบไป แบม สองล้านหนึ่ง ยุงลายจับตีไป แตกไปเรียบร้อย
次は頭取ってあげる。
ดูฝั่งเอสมาปิดฉากหรือเปล่า
次は頭取ってあげる。
อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ